สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 มิถุนายน 2564 นะครับ ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ก็ หลายท่านเนี่ยเมื่อวานนี้ก็อาจจะมีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับ แต่วันนี้เรามาเริ่มใหม่นะครับ เรามาเริ่มใหม่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่บางท่านเข้ามาทักทายผมสวัสดีนะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมนะครับก็รับดูดวงนะครับ ก็แบบวันเดือนปีเกิดลายมือโหงวเฮ้งไพ่ยิปซีรวมไปถึง เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์พลังใบไม้นะครับ การพยากรณ์ศาสตร์ใบไม้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องการจัดฮวงจุ้ยนะครับ เสริมด้วยที่อยู่อาศัย นะครับ เรื่องของธุรกิจการงานด้วยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจับพุทธคุณพระเครื่องเสริมดวงด้วยนะครับ คนไหนมีพระเครื่องนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าพุทธคุณนี้ เด่นด้านอะไรหรือมีพุทธคุณจริงหรือเปล่านะครับ หรืออยากได้พระเครื่องที่เป็นหลักสากล ผมก็มีวิธีแนะนำนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ แล้วก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องของพุทธคุณก็ได้นะครับหรือไม่ก็พุทธพาณิชย์ก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเสริมดวงนะครับ บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าพุทธคุณนี้ มีมากมีน้อย แต่ก็อยากจะบูชานะครับ ก็ปรึกษาหารือผมได้นะครับ ผมก็ให้คำชี้แนะแนวทางได้เช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไลฟ์พยากรณ์ช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนไปถึงต้นสัปดาห์หน้า ว่า ผู้ที่เกิดประจำวันนะครับ เช่นวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ แล้วก็พุธกลางคืน พฤหัส ศุกร์ และก็เสาร์นะครับ แต่ว่าวัน พุธกับพุธกลางคืนเนี่ยผมจะรวมกันไปเลยนะครับ แล้วก็ จะเป็นพยากรณ์ภาพรวมนะครับ ว่าเด่นอะไรและควรระมัดระวังอะไรนะครับ เป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกำลังจะเริ่มนะครับ คนไหนเห็นผมแล้วก็ช่วยพิมพ์มาสักนิดหนึ่งว่าคุณเกิดวันอะไร ถ้าเป็นไปได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆได้ก็ดีนะครับ ขอเป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งนะครับ แล้ว ช่วงเวลานี้ วิกฤตการณ์เรื่องของโรคระบาดโควิดก็ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วควรจะต้อง อย่าประมาทพูดง่ายๆว่าห้ามกาดตกนะครับไปไหนมาไหนก็เลือกสถานที่ที่ไม่ชุกชุมเกินไปหรือมีจำนวนคนที่มากเกินไปนะครับเอาเท่าที่เราคิดว่าดูและปลอดภัยสำหรับคนที่เราจะไปเจอ หรือตัวเราเอง ก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นไปได้ก็เลือกความเหมาะสมนะครับเพื่อความปลอดภัยตัวเราเองและเรื่องของสุขภาพเราด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ ถ้าเป็นไปได้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะครับของเวลานี้นะครับก็ใช้วิธีการสื่อสารผ่านออนไลน์ก็ได้หรือโทรคุยก็ได้นะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นจริงๆก็พยายาม ทิ้งระยะห่างกันนะครับสักระยะหนึ่งนะครับสักเมตรครึ่ง หรือ1เมตรนะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นก็ หาสถานที่ที่เหมาะสมนะครับผม แล้วมีเจลล้างมือหรือพยายามล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นการดีนะฮะ ครับผมเดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มพยากรณ์นะครับเริ่มพยากรณ์นะฮะ ก็คนไหนเข้ามาแล้วก็ช่วยพิมพ์มาสักนิดนึงว่าคุณเกิดวันอะไรนะครับวันอะไรเดี๋ยวผมจะได้พยากรณ์นะครับผม ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามา พิมพ์กันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแล้วทักทายกันนะครับก็ เดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับว่าคุณเกิดวันอะไรคุณก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับพิมพ์เข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากวันแรกก่อนก็คือวันอาทิตย์นะครับอย่างทุกทีนะครับแต่ว่าจะหนักไปเรื่องของอะไรนะครับแล้วเป็นเรื่องของภาพรวมนั่นเองนะฮะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีความคิดมากความกังวลนะครับเหมือนจากจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการเยียวยาในเรื่องของการเงินเนี่ยแหละหรือเรื่องของการงานนะครับบางทีตอนนี้คุณทำงานคุณเหมือนโดนเจ้านายติเตียนโดน เขาเรียกว่าในที่ทำงานนะครับรู้สึกว่าเราทำงานแล้วรู้สึกเหนื่อยมากแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเหนื่อยแถมยังโดน หักเงินเดือนด้วยซ้ำไปนะครับตอนนี้ถ้าเป็นไปได้พยายาม อดทนอดกลั้นไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นช่วงของ กลางปีนะครับบางทีช่วงนี้งานอาจจะเยอะรวมไปถึงคนไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจตอนนี้มีความรู้สึกว่ารายจ่ายค่อนข้างสูงนะครับแล้วไม่ค่อยคุ้มกับการลงทุนสมมุติเราลงทุนไป 10,000 บาทแต่กำไรอยู่แค่ไม่ถึง 10% อาจจะกำไรแค่ไม่ถึง 1,000 บาทแต่ค่าเสื่อมค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราทำงานไปเนี่ยเหมือนไม่คุ้มค่าเหนื่อยเอาซะเลยนะครับตอนนี้ถ้าเป็นไปได้คนเกิดวันอาทิตย์ต้องพยายามอดทนอดกลั้นไว้หน่อยนะครับแล้วหาวิธีการรอจังหวะนะครับอีกสัก2วันนะคุณต้องลองคุยกับเจ้านายของคุณหรือถ้าเกิดคนไหนเป็นเจ้าของธุรกิจก็ลองไปคุยกับลูกค้าประจำของคุณดูว่าลองปรับเงินได้ไหมหาวิธีการลด ต้นทุนบางอย่างได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกว่างาน อาจจะพอมีอยู่แต่ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ค่อยคุ้มค่าเหนื่อยนั่นเองนะครับวิธีเสริมดวงให้ไปศาลหลักเมืองนะครับหรือไปหาศาลที่มีเหมือนว่ามีเทพเจ้าเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรมนะครับเช่น เทพเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้ากวนอูอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็ไปศาลหลักเมืองอย่างที่บอกไปนะครับแล้วจะเป็นการดีนะครับรวมไปถึง เทพ เขาเรียกว่าเมตตาก็คือเทพเกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิมนะครับเทพที่องค์ผู้หญิงก็ได้นะครับผมและจะเป็นการดีของการเสริมดวงของคนเกิด วันอาทิตย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอผ่านคนเกิดวันอาทิตย์ไปนะครับต่อมาก็เข้าสู่คนเกิดวันจันทร์แล้วนะครับแต่ถ้าคนไหนตามไม่ทันจริงๆก็ฟังย้อนหลังนะครับผม คนเกิดวันจันทร์เนี่ยตอนนี้มีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจ เรื่องการช่วยเหลือคนและตอนนี้เราต้องการ ขอความช่วยเหลือเขาคืนเช่นเราเคยให้เขายืมเงินหรือยืมของแต่คนที่เราให้ยืมเขาดันไม่เห็นใจเราหรือเขาอาจจะหาวิธีปฏิเสธเราเหมือนว่าตอนนี้เราทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นนะครับก็คือเราช่วยเขาแล้วแต่เวลาเราเดือดร้อนเนี่ยเขาดันไม่ค่อยช่วยเหลือเราในขณะเวลานี้นะครับก็ทั้งเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นลูกจ้างก็แล้วแต่คุณต้องพยายาม อย่าเพิ่งไปกดดันเขาไม่เช่นนั้นเดี๋ยวกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นเตลิดและทำให้เขาชิ่งหนีไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ อดทนกันไปก่อนนะครับแล้วที่สำคัญวิธีเสริมดวงตรงนี้ให้ไป หา เขาเรียกว่าช่วยเหลือคนชราหรือคนแก่หรือแม่ของคุณก็ได้ที่เป็น ผู้หญิงแล้วจะดีนะครับหรือไม่ก็เป็นเทพที่มี พ่อแก่ก็ได้นะครับแล้วจะเป็นการเสริมดวงที่ดีและให้ ทานกษัตริย์ใหญ่นะครับแล้วจะเป็นการเสริมดวงด้วยของคนเกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับอดทนรอคอยหน่อยนะครับทุกอย่างจะค่อยๆดีนะครับตอนนี้คุณจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจเพราะว่ามีความร้อนรุ่มกุ้มใจนั่นเองแล้วคนที่เราช่วยเขาไม่เคยคิดจะ เห็นอกเห็นใจเรานั่นเองนะครับก็เข้าใจแหละรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะครับแต่อย่างที่บอกไปก็ให้ไปทำเสริมดวงชะตาอย่างที่บอกไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับแต่ถ้าเราทำแล้วรู้สึกเกิดความสบายใจก็ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวผมขอผ่านคนเกิดวันจันทร์ไปนะครับผ่านไปแล้ว2วันก็คือวันอาทิตย์และก็วันจันทร์นั่นเองนะครับต่อมาคนเกิดวันอังคารแล้วนะครับ คนเกิดวันอังคารเนี่ยตอนนี้ทำอะไรต้องใจเย็นๆในหน้าที่การงานไม่ควรทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับจะเกิด ความผิดพลาดโดยง่ายๆนะครับเช่นบางทีคุณกำลัง ทำเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อและแถมยังต้องมาทำบัญชีอีก อันนี้คุณอาจจะมีความผิดพลาดโดยง่ายๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับคนไหนที่เป็นเซลล์หรือทำงานธุรกิจที่จะต้องเดินทางเยอะๆต้องพยายามตรวจรถตรวจลาให้ดีๆนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุต้อง ระวังให้ดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของคำพูดวาจาพยายาม เลี่ยงคนที่เขาพูดจาตรงไปผงผางกับเราแล้วตรงจนทำให้เรารู้สึกเกิดโทสะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับถ้าเป็นลูกจ้างประจำหรือเจ้าของธุรกิจก็แล้วแต่ถ้าเกิดเจอลูกค้าที่พูดจาเสียดสีในเรื่องของ การต่อรองราคาหรือสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วเขาพูดจายั่วยวนกวนประสาทเราเราก็ควรจะถ่อมตนไว้ก่อนแล้วค่อยมาพิจารณาอีกทีหนึ่งพวกนี้เราต้องเก็บอารมณ์ยับยั้งชั่งใจไม่เช่นนั้นจะเกิดโทสะได้ง่ายๆรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของการ อุบัติเหตุเรื่องของยานยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีความผิดพลาดโดยง่ายๆเรื่องของโทสะเรานะครับเรื่องของความไม่รอบคอบนะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้มากๆนะครับในการเดินทางต้องตรวจรถตรวจลาถ้าเกิดคนไหนเป็นเซลล์ที่จะต้องเดินทางเยอะๆนะครับตอนนี้ต้องตรวจหม้อน้ำตรวจยางล้อรถแล้วไม่ควรขับรถเร็วเกิน120ตามกฎหมายที่ระบุไว้ถ้าเป็นไปได้ ก็ไม่ควรเดินทางบ่อยๆในช่วงเวลานี้เพราะว่านี่ก็หน้าฝนด้วยนะครับก็ถ้าคนเกิดวันอังคารช่วงเวลานี้ถ้าเดินทางไปไหนมาไหนต้องรอบคอบสักหน่อยและจะเป็นการดีของคุณนะครับตรงนี้ถ้าเป็นไปได้การเสริมดวงนะครับให้ไป เขาเรียกว่าไปถวายโลงศพหรือไม่ก็บริจาค ทานที่เขาขาดแคลนเรื่องของ โลงศพนะครับหรือว่า ช่วยเหลือ คนที่เขาลำบากจริงๆในเรื่องของการให้ทานนะครับเช่นให้ขอทานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นการดีจะเป็นการเสริมดวงที่ดีของคนเกิดวันอังคารนะครับ ต่อมาคนเกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับรวมกันไปนะครับผม ตอนนี้ คนเกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนจะมีความรู้สึกว่าอยากจะทำให้ตัวเองอิสระอยากให้ทำตัวเองรู้สึกสะดวกความสบายเพราะว่าตอนนี้การทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยอิสระไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองทำงานจะมีความรู้สึกว่าโดนกดดันกับเจ้านายนะครับทำอะไรแล้วรู้สึกไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยนะครับรวมไปถึงการที่เป็นเจ้าของธุรกิจรู้สึกว่าเราลงทุนไปแล้วมันไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราคิดถ้าเป็นไปได้ในช่วงของปลายสัปดาห์นี้พยายามไปหาแหล่ง ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายรีแลกซ์ไปแหล่งที่เป็นธรรมชาติและจะทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้นนะครับก็แนะนำว่าให้ไป แหล่งที่เป็นธรรมชาติและจะเป็นการดีสำหรับตัวคุณนั่นเองนะครับก็คือไปทะเล นะครับแต่ต้องเป็นแหล่งที่อยู่ไม่ไกลบ้านคุณจะดีกว่านะฮะก็คือถ้าหาทะเลไม่ได้ก็ไปแหล่งแม่น้ำนะครับหรือถ้าหาไม่ได้ก็ให้ไปหาสวนหย่อมที่มีแหล่งธรรมชาติดูสวยงามทำให้คุณรู้สึกร่มรื่นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าจะเสริมดวงนะครับของคนเกิดวันพุธแล้วก็พุธกลางคืนให้อาหาร นกแล้วจะดีหรือเป็น อาหาร สัตว์ที่เป็นสัตว์ปีกและจะดีนะครับและอีกเรื่องหนึ่งให้หยุด งดทานสัตว์ปีกในช่วงเวลานี้และจะเป็นการดีในช่วงของแค่เวลานี้นะครับ 2-3 วันนี้ก็พอนะครับ และอย่างหนึ่งตอนนี้ไม่ควรจะลงทุนอะไรนะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจรวมไปถึงลูกจ้างประจำด้วยถ้าเป็นไปได้นะครับการเงินยิ่งไม่ค่อยดีไม่ควรจะซื้อจับจ่ายใช้สอยอะไรที่เยอะเกินไปนั่นเองนะครับก็ทำตามที่บอกไปนะครับแล้วจะทำให้ ดวงคุณโอเคขึ้นให้ทานนะครับให้ทานกับนกนะครับแล้วก็หยุดทานพวกสัตว์ปีกในช่วงของเวลานี้และจะเป็นการดีนะครับหรือไม่ก็ไปหาวัดที่มีพวกนกพิราบเยอะๆนะครับไปทำบุญแล้วก็ไปให้อาหารนกพิราบและจะเป็นการดีสำหรับคนเกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนั่นเองในช่วงของเวลานี้นะครับในสัปดาห์นี้นะครับผม ต่อมานะครับของคนเกิดวันพฤหัสนะครับว่าจะมีอะไรเด่นบ้างนะครับผม ของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยนะครับต้องขยันสักหน่อยหนึ่ง active ตัวเองขึ้นมาหน่อยถ้าที่ผ่านมาเรารู้สึกติด เบื่อหน่ายในชีวิตขอให้ตอนนี้คุณกระตุ้นตัวเอง โชว์ power ตัวเองขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับพยายาม ใส่ใจกับลูกค้าถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะต้องเดินทางไปหาพบลูกค้าสักนิดนึงนะครับแล้วก็ไปคุยเรื่องปัญหาหรือถ้ายังรู้สึกไม่โอเคขึ้นเราอาจจะต้อง คุยให้เขารู้สึกประทับใจในตัวเรานะครับอาจจะมีลดแลกแจกแถมเท่าที่เราคิดว่าซื้อใจลูกค้าและเดี๋ยวลูกค้าจะค่อนข้างพิจารณาและอาจจะได้โชคลาภจากลูกค้าได้รวมไปถึงคนไหนมีรถมีลานะครับคนที่เกิดวันพฤหัสคุณจะมีโชคกับทะเบียนรถตัวเองหรือ ถ้าเกิดคนไหนไม่มีรถคุณอาจจะได้ทะเบียนรถจากลูกค้าของคุณก็ได้นะครับรวมไปถึง คนไหนที่เป็นลูกจ้างประจำอยู่นะครับถ้าเกิดตอนนี้คุณทำงานเกี่ยวกับต้องประสานงานเยอะๆคุณจะ หรืองานบริการคุณจะมีสิทธิ์ได้ทิปนะครับแต่คุณต้องโชว์ power ความขยันและความรับผิดชอบอย่างเต็มที่นะครับและเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานถ้าเกิดคนไหนเป็นลูกจ้างประจำอยู่นะครับแล้ว ตอนนี้นะครับถ้าจะเสริมดวงนะครับ ให้ไป วัดที่อยู่ในตัวเมือง นะครับวัดที่อยู่ในตัวเมืองและจะเป็นการดีนะครับของคนเกิดวันพฤหัสนะครับและจะทำให้เกิดคุณมี การเงินและสภาพคล่องและเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างดีนะครับต้องไปหาวัดอารามหลวงนั่นเองหรือวัดหลักของจังหวัดของตัวเองและจะเป็นการดีของคนเกิดวันพฤหัสนะครับผม เดี๋ยวผมขอผ่านคนเกิดวันพฤหัสไปนะครับ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์แล้วนะครับคนเกิดวันศุกร์แล้ว คนเกิดวันศุกร์เนี่ยรู้สึกมีเรื่องเครียดมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจมีความรู้สึกกังวลใจในเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของ การงานหรืออุปสรรคในที่ทำงานเหมือนมีคนที่ชอบนินทาเราอยู่นั่นเองแต่รอคอยอีกสักนิดนึงปลายสัปดาห์นี้หรืออีกสัก3วันเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นรวมไปถึงเรื่องส่วนตัวด้วยมีความรู้สึกว่าแฟนคุณจะกึ่งนอกใจคุณนะครับก็เป็นไปได้เข้าใจเย็นๆแล้วค่อยๆคุยถึงปัญหาบางทีเราอาจจะ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไปตั้งใจที่จะเห็นสิ่งนั้นกับแฟนแต่เราอาจจะเข้าใจผิดกันได้ต้องค่อยๆคุยกันนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปคุยเรื่องของงานนะครับถ้าเกิดคนไหนเป็นเจ้าของ ธุรกิจด้วยตรงนี้ต้องระวังเรื่องของลูกค้าบางคนค่อนข้างจะเคี่ยวและจะทำให้เรารู้สึกนอยนะครับรู้สึกน้อยใจว่าโหเราทุ่มเทเต็มที่แต่คุณไม่นึกถึงเราเลยว่ารายจ่ายเราหลายด้านทั้งค่าส่งทั้งค่าบริการทั้งที่เราจะต้องเดินทางไปประสานงานค่าใช้จ่ายค่าเสื่อมของเราค่อนข้างเยอะแต่ถ้าผม ลดให้ทางเขาหรือและฉันลดให้ทางคุณเนี่ย มันรู้สึกว่าเราจะขาดทุนนั่นเองเราก็ค่อยๆคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวจากที่เขาเข้มงวดจากเราเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับและอย่างหนึ่ง นะครับเพราะคนไหนเป็นลูกจ้างประจำนะครับก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆกับเจ้านายคุณต่อให้เจ้านายคุณจะเข้มงวดต่อให้เจ้านายคุณจะซีเรียสจริงจังกับคุณคุณใจเย็นๆเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้นะครับเดี๋ยวทุกอย่างจะซอฟลงมาเองนะครับรวมไปถึงเจ้าของธุรกิจด้วยหรือทำธุรกิจยิ้มเข้าไว้นะครับต่อให้เขาจะมารุนแรงหรือเขาจะมาหนักแค่ไหนเรายิ้มเข้าไว้เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อนข้างออกมาดีนะครับรวมไปถึงเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักด้วยนะครับใจเย็นๆสักหน่อยนึงเดี๋ยวจะกลับร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะครับถ้าในสัปดาห์นี้ถ้าจะเสริมดวงให้ไปวัดที่มีแม่ชี นะครับไปถวายของให้กับวัดที่มีแม่ชีและจะเป็นการดีนะครับผม หรือไม่ถ้าเป็นไปได้สุดสัปดาห์นี้ก็อาจจะต้องไปถือศีล สักหนึ่งวันก็ยังดีนะครับก็วัดที่มีแม่ชีและจะดีมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเสริมดวงอีกทางหนึ่งนะครับผม ของคนเกิดวันศุกร์ผมขอผ่านไปนะครับต่อมาคนเกิดวันเสาร์แล้วเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผม คนเกิดวันเสาร์เนี่ยมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือมีเรื่องผิดหวังนะครับพูดง่ายๆว่ามีเรื่องผิดหวังที่ผ่านมาคาดหวังอะไรมาเยอะแต่ไม่สมหวังเช่น กลางเดือนที่ผ่านมาอาจจะไม่ถูก สลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่างานก็ไม่ค่อยโอเคโชคลาภก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่แต่รอคอยหน่อยเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์คุณในเรื่องของการงานนะครับหรือไม่ก็มีพี่สาวหรือคนที่โตกว่าคุณที่เป็นเพศผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายที่อายุเยอะกว่าที่เขามีศักยภาพในเรื่องของการเงินอาจจะมาซื้อของกับคุณก็ได้นะครับรอคอยสักหน่อยนึงเดี๋ยวคุณจะได้หน้าที่การงานหรือทำธุรกิจที่ดีขึ้นนะครับที่ผิดหวังไปปล่อยไว้นะครับเดี๋ยวอนาคตที่คุณคาดหวังเอาไว้เดี๋ยวจะออกมาดีนะครับผมส่วนถ้าคนไหนเป็นลูกจ้างประจำอยู่ถ้าตอนนี้ตกงานอยู่นะครับเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวคุณจะได้งานที่ดีขึ้นแต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ตกงานแต่ที่ผ่านมาคุณโดนว่าโดน ติโดนชมก็แล้วแต่แต่อีกไม่นานเนี่ยคุณจะได้รับการเห็นใจได้รับการเข้าใจที่ดีขึ้นในเจ้านายของคุณนั่นเองนะครับ ก็ วิธีเสริมดวงอันนี้นะครับต้องไป แหล่งแม่น้ำนะครับและพยายามนั่งสมาธิ บ่อยๆแล้วไปแหล่งแม่น้ำพยายามไปให้อาหารปลาหรือไม่ก็ไปวัดที่อยู่ใกล้แม่น้ำนะครับแล้วก็ไปไหว้พระก่อนแล้วก็ไปให้อาหารปลาหรือไม่ก็ไปแหล่งที่เป็นทะเลก็ได้นะครับให้ไปขอขมาตามแหล่งแม่น้ำต่างๆและทุกอย่างดวงคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วให้อาหารปลาด้วยนะครับถึงจะดีนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวจะมีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของทางธุรกิจได้นะครับใจเย็นๆหน่อยนะครับปัญหาเดี๋ยวจะได้ทางออกที่ดีขึ้นนะครับใจเย็นๆอาจจะต้องเป็นสัปดาห์หน้าไปแล้วนะครับของคนเกิดวันเสาร์ ก็อดทนรอคอยสิ่งที่ผิดหวังเดี๋ยวจะกลับมาสมหวังดั่งใจนั่นเองนะครับของคนเกิดวันเสาร์ ผมก็ซินแสหลี่หมงนะครับก็พยากรณ์ครบทุกวันแล้วนะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมมีเวลาจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับขอให้ประสบความสำเร็จคิดอะไรเอาไว้ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นๆนะครับคิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอนะครับก็ไว้โอกาสหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับ